สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจาริยาสุขนิรันดร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพิดา ขลุดสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกการพัฒนาเดช พวกเราจะพาทัวร์หอสมุดกลาง เอส อาร์ ยู มหาวิทยาลัย ราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ หอสมุดกลาง เอส อาร์ ยู มีทั้งหมด สี่ ชั้นค่ะ ในแต่ละชั้นจะประกอบด้วยโซน A โซน B และโซน C ค่ะ วันนี้เราจะพามาทัวร์โซน บี สอง กันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วโซน บี สอง จะอยู่ด้านขวามือชั้นสองค่ะ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศของ Zone B สอง ค่ะ เมื่อขึ้นมาก็จะเห็นชั้นหนังสือและมุมอ่านหนังสือค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูหมวดหนังสือกันเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
หมวดแรกนะคะ หมวด ศูนย์ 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 ความรู้ทั่วไปค่ะ ชั้นหนังสือจะมีหนังสือเกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ สารสนเทศ และความรู้ทั่วไปค่ะ
หมวดต่อไปนะคะ จะเป็นหมวดหนึ่งร้อย ปรัชญา มีหนังสือเกี่ยวกับปรัชญาค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นหมวด สองร้อย ค่ะ หมวดศาสนา ชั้นหนังสือก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับศาสนาต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ หมวด สามร้อย หมวดสังคมศาสตร์ค่ะ เป็นหมวดหมู่สำคัญของสาขาทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสังคม และความสัมพันธ์ระหว่างปัจเจกภายในสังคมค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานค่ะ มีปลั๊กไฟให้บริการชาร์จแบตค่ะ และมีห้องหนังสืออ้างอิงค่ะ
มาดูหนังสือหมวดสุดท้ายกันนะคะ หมวด สี่ร้อย ภาษาศาสตร์ จะมีหนังสือเกี่ยวกับภาษาต่างๆ เช่น ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาเกาหลี เป็นต้นค่ะ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ